สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือนะครับ แต่จะบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นหนังสือ ที่รีวิวครั้งแรกนะครับ รีวิวในคลิปวิดีโอ เรื่องลี้ลับรอบโลก NANMEEBOOKSการ์ตูนความรู้วรรณกรรมตีพิมพ์ครั้งที่3มอนสเตอร์ในเงามืด นันชัยและสิริ สิริ สิ ช่างมันเถอะ เรื่องและภาพนะครับ แล้วนี่จะเป็นเนสซี่หนอนมรณะมองโกเลีย บิ๊กฟุตชูปาคาบราแล้วก็มังกรน่าจะเป็นมังกรจีน อันนี้NANMEEBOOKSนี่นะครับNANMEEBOOKSเรื่องลี้ลับ รอบโลกแล้วก็มอนสเตอร์ในเงามืด แล้วก็นี่เลย ก็จะเป็น น้องอินซี นะครับแล้วก็งูตัวนี้โอ้โหเป็นตำนานเลย แต่ก็น่าจะเป็นสัตว์อย่างอื่นนอกจากตัวนี้ แล้วก็เนสซีนะครับ ค้นพบเรื่องลี้ลับ มาหนึ่งนะ ค้นพบกับเรื่องลี้ลับ ของเล่า ศูนย์ละกายและสัตว์ประหลาดความเชื่อเรื่องสิ่งมีชีวิตจากดวงดาวที่ยังไม่อาจพิสูจน์ได้เรื่องลี้ลับถูกกล่าวขานเช่นยอดวิว <laughs> อะไรเนี่ยแล้วก็นักโบสถ์ทางกลับบ้าน และรางวัล สายพันธุ์สัตว์ประหลาดเช่นเนสซีบิ๊กฟุตชูปาคาบรา และหนอนมรณะมองโกเลีย เรื่องสั้นขวัญผวาเช่นไข่เงือก คดีนายอำเภอ นาเวลิโต และอันนี้อ่านยาก และหมู่บ้านเต่า ความเชื่อ และสถานที่ลึกลับเช่น คูดัง ทะเลสาบล็อกเนส เทือกเขาบลูมา บลู มาช่างมันเถอะ บลูมาคำแบบใช่ไหม และ อีกมากมายที่จะทำให้คุณตื่นเต้นขวัญผวา เล่มละ ราคา605 6ไม่ใช่600 <laughs> อันนี้165 บาทนะครับ ก็ เพิ่งเปิดพร้อมกันนะครับ นี่ สัมผัสแรกนะครับ ก็ดี เป็นอะไรที่ โอ้โห อย่างชอบเลย แต่ผมมีเล่มแบบนี้อีก 3 เล่มนะครับ นี่ แก๊งซ่าท้าทดลอง มอนสเตอร์ในแดนดิน ในแดนดิน ในแดนดินนะครับ แล้วก็เอเลี่ยน UFO ก็มีอยู่เท่านี้ 4 เล่ม ก็สองแต่ว่า 3 เล่มนี้บริษัทเดียวกัน แต่ว่าอันนี้ดิ อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก นี่ แต่ผมยังไม่ได้อ่านให้ดูนะ ก็ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะครับ ก็เป็นห่วงกันเด้อ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับ ก็เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย